พวอออนไลน์เล r ร์นิ่งเลส n นบทเรียนออนไลน์ป .4 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณการนำเสนอข้อมูลข้อมูลที่รวบรวมได้สามารถนำเสนอได้หลายรูปแบบเมื่อต้องการนำเสนอข้อมูลที่ได้มาจะต้องประมวลผล และเลือกวิธีการนำเสนอที่เหมาะสมตัวอย่างที่1น,นักเรียนออกไปสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนๆที่เล่นกีฬานักเรียนอาจประมวลผลข้อมูลที่ได้โดยการจัดกลุ่มแล้วหาผลรวมเช่นเพื่อนที่เล่นวอลเลย์บอลมีจำนวน20คนเพื่อนที่ว่ายน้ำมีจำนวน4คนตัวอย่างที่สอง นักเรียนรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกล่องนมโรงเรียนที่ทิ้งในโรงเรียนเพื่อนำมาทําสิ่งประดิษฐ์กระเป๋าแล้วเปรียบเทียบเพื่อแยกกล่องนมที่สามารถนำมาทําสิ่งประดิษฐ์ได้โดยอาจแบ่งเป็นกลุ่มเช่นกล่องนมที่ใช้ไม่ได้มีจํานวน30กล่องกล่องนมที่ใช้ได้มีจำนวน50กล่องนอกจากนี้ นักเรียนยังนำเสนอข้อมูลในลักษณะของแผนภูมิแท้งได้เช่นกันเมื่อต้องการนำเสนอข้อมูลเราสามารถทำได้หลายลักษณะเช่นการบอกเล่าทำเอกสารรายงานโปสเตอร์สำหรับนำเสนอหรือใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของงานและเทคโนโลยีที่เรามี